หาแต้มแรกแล้ว <laughs> ยังไม่เจอเลย ตีมาเกือบชั่วโมงแล้ว ตอนเช้าเนี่ย ยังไม่เจอตัวเลย <laughs> กัดยากมากคลองนี้ ต้องตีอดทนหน่อยมาตีคลองนี้ อดทนอดกลั้น <laughs> โดนเปล่า ไม่โดนครับคาย ผมเห็นสายมันไหลมันนั่น ไหลตามน้ำอ่ะ ไปกัดเห็นปากเลยครับ ไม่ครับกัดเห็นปากเลย นี่กัดตัวแรกของเช้านี้เลยนะ อยู่ตรงนั้นเองอยู่ตรงกอ กัดซ้ำให้ไหมเนี่ย เห็นสายมันไหลอ่ะ ไหลตามน้ำมา กัดไม่โดนกัดไม่โดน กัดซ้ำมาอีก โดนครับรอบนี้ กัดซ้ำอีกครับ อยู่กัน เต็มปากเลยครับ นี่กัดซ้ำให้อีก อุ้ยเกือบหลุด ใส่ดีเลยครับ3 ขีดได้ครับ กัดรอบแรกกัดไม่โดนผมเห็นสายมันไหลมาเนี่ยมันไหลตามน้ำ <laughs> นึกว่ากัดโดน กอลองกอเช็คสายดูแล้วเห็นสายมัน ใจยังไม่ตึงอ่ะ ผมว่ามันกัดมันย้อนมาหรือเปล่า ลองวัดดูวัดว่าวครับ เอาตีย้ำไปอีกครับ รอบนี้กัดอีกครับโดน ไซส์สวยประมาณ3 ขีดได้ครับ แต้มแรกกำลังบ่นอยู่เลยครับว่ายังไม่มีตัวกัดเริ่มตีมา เกือบชั่วโมงได้ครับผมมา8 โมง อันนี้8 โมงกว่าเลย แต้มแรกมาเลยครับ ไซส์สวยเลยประมาณ3 ขีด <laughs> ดีที่กัดซ้ำให้ครับตัวนี้ ไปครับเลยต่อครับ